คุณเหว่ยยังไม่ยิงเลยเหรอครับ จอกจอก
ปากยังแซบเลยมึง
ลูกอะไรกี้
เยอะสู้ๆ
สู้สู้สู้ซ่าซ่า
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับไททันนะครับและวันนี้ผมจะมาเล่นเกม
สวัสดีครับ
Free Fire กับมันเป็นคู่หูครับ
ใช่ครับวันนี้ผมจะมาแข่งกันยิงนะฮะไม่ได้แข่งแล้วแหละช่วยกันเอาแชมป์ดีกว่า
ช่วยกันเอาแชมป์มาแล้วเนี่ยวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ
มา
Free Fire ด้วยว่ามันมีอะไรใหม่มาบ้างอย่างแรกที่มาก็คือ New Gold Royal Phantom อ่านว่าอะไรวะ
Phantom you
Phantom
know I'm from America.
ต่อไปก็เป็นของกระเรียนขาวนะครับก็มีทั้งหมด2 skin ด้วยกันแล้วก็เป็นหุ่นกระป๋องนะครับ
คุณกระป๋องนะครับ
หุ่นกระบอกไม้แห่งจิตวิญญาณ
มิสเตอร์อะไร
นัทแฮกเกอร์
นะแคคเกอร์ใช่ไหมฮะดูตาเลยครับขาวขาว
ไม่ชื่อส้นตีนเลยวะ
ขาวเหมือนอันนั้นเลยครับ
อะไรเฮ้ย
เอ้ยล้อเล่นครับแล้วก็ท่าเต้นนะครับกระโดดให้รู้ครับซูซูซาซามาลูกาอะไรกี้
เยอะสู้ๆซาซา
ซูซูซูซาซาก็ 399เพชร
ก็ ครับ
ไปซื้อกันได้ครับต่อครับคุณเวย
กล่องความมืดพิภพนะครับก็เป็น skin แหละเอาไว้สุ่มเป็นมี ice wall กระเป๋า แล้วก็เป็นพวก skin นะครับ
ใช่ครับก็ไปสุ่ม25เพชรก็ขำๆครับดวงดีก็กล่องเดียวก็จัดเลยครับ
กล่องละ 25 เพชร ต่อมาก็น็อก item เทพแรปเปอร์
แรปเปอร์นี่คุณแรปแล้วให้ฟังหน่อยเหรอครับคุณเวย
อ๋อผมแรปไม่เป็นครับ
ลองดูครับลองดู
ไม่พี่ก็ลองแรปให้
เอ้ยลองดูก่อน
เอ้ยคุณก็ลองแรปให้ผมดูก่อน
โอ้ยผมจะแรปยังไงอ่ะเฮ้ย
ผมก็แรปไม่เป็น
ผมแรปไม่เป็นหรอกผมด่าเป็นอย่างเดียว
ผมก็แรปไม่เป็น
โอเค ไป หนุ่มทรงเจ็ดเด็ดการันตี
7K เหล่ท่อ
จระเข้เจ็ดหัว ดูดิครับมีแต่จระเข้
ไม่แต่จริงๆหน้าไปย้อมสีผมสีเขียวบ้างเลย
ผมใช่ป่ะทำไมอะครับ
โดนใจตำรวจเลย
อ๋อตำรวจนี่เรียกเลยวะ
เรียกเลยกัญชา
เรียกไปคุยเหรอ เรียกไปทำ
เย็ดแม่งไม่ทันคุย
ไม่เป็นอ่ะ คิดโอ้พี่เหมยไปไม่เป็นเลย ไปต่อเถอะไปปาโป่งกันเด้อ
ไปปะโป่ง
ปาโป่งสาวขาล้อครับปาโป่งสงกรานต์เก็บเพชรคูณ3นี่ไงคุณดูข่าวสารอะไรของคุณเนี่ย
ก็ผมไม่รู
คุ้ณนี่ไม่ค่อยฉลาดอะไรครับเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
จบเลย สงกรานต์นี่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวเลยครับทำงานอย่างเดียวใช่ไหมครับให้งานเต็มที่ครับ
ครับ ครับแน่นอนครับ
ใช่ไหมครับคุณเหมย
แน่นอนครับลูกแก้วแห่งมนตาจะมีพวก
อ่ะ
skin แล้วก็พวก ice wall มาขายนะครับแล้วก็ skin ปืน
ปืนเขานี่ถือว่าสวยมากเลยนะสวยในระดับหนึ่งเลยดูสกาดิเรืองแสง
นี่ผมว่า เฉยๆว่ะผมว่าเฉยๆว่ะ
คุณแม่งไม่เป็นเลย
ไม่มันเลือกได้อย่างละอันครับดูครับคุณแหกตาคุณดูครับเลือกได้อย่างละอัน
คุณก็เติมเยอะๆสิครับเหลืออีกอันหนึ่งครับ
ล่าไข่ทั่วจักรวาล
เอกฮันเตอร์ครับเช็คดูดีๆ skin นี้เหมือนหุ่นยนต์เลย
อ๋อไปแลกแหละกล่องละ25 เพชร
เหมือนหุ่นยนต์เลยวะ
ไม่สุ่มกล่องเลย
เฟียวนะเฟียวนะอยากจัดวะ
ว่ากู
อยากซื้อดิซื้อดิจัดเปล่า
ไม่ค่อยชอบ ไม่จัด ครับ
<laughs> หมดไปแล้วนะครับกับข่าวสารของ Free Fire
อาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้ข่าวสารใหม่ก็จะมาเรื่อยๆครับลองเข้าไปดูกันในเกมครับกดไปตรงไหนคุณเวยกดไปตรงไหน
Okay. กดเข้าไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็ตรงแนะนำนะครับแล้วก็เลื่อนๆดูว่าตัวเองถูกใจ skin ไหนก็เข้าไป
ตำครับต้องไปตำ
ครับ และตอนนี้ผมก็จะมาเริ่มเกมกับไททันนะครับผม
เดี๋ยวเราจะไปกด squad กัน4คนแล้วก็ยิงแข่งกันครับ
ครับก็ตามนั้นครับ
แต่ก็ ช่วยกันเอาแชมป์ครับ เพราะผมว่าผมจะเอาแชมเปี้ยน
ครับ ผมว่าผมโนหนึ่งครับ
โอ้ใต้ตีนครับ
ลองใต้ตีนครับผมโนหนึ่ง
แล้วเดี๋ยว ดูผลนะครับเดี๋ยวดูไปดูท้ายคลิปครับ
เดี๋ยวดูผลเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลย อ๋อทำไมทีมเราเหลือ 3 คนวะ
โดดี เขตบัมชาติบัมซากิบิมาซากิ
ไม่มึงเป็นคนโดดไหมอ่ะ
เอ้ยพีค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 โดดแล้ว
เนี่ยตามมึงอยู่
เล่นไม่เป็นอ่ะขอโทษ
ไม่ไรให้อภัย เฮียคางเหรอเฮีย
ไปไปไป
เด็ดแม่มาเป็นคู่หูกูไม่รุ่งเลย ไปนอนเลยมึงอะ
เดี๋ยวผมหาคนก่อนผมต้องยิง เอ้ย แตกหนึ่งครับ
โวยควายยิงบอทไอ้เหี้ย ยิงบอท เราหารถแล้วเราไปกัน2 คนปะ ทิ้งเพื่อนแม่งเลย
เฮ้ยทำไมคนอย่างเงี้ย
อ๋อ
เฮ้ยมันมีตีคนเดียวได้ไงมันต้องมีสี่คนดิคน
เดี๋ยวเคียวไปจามหน้าแม่งเลย
เพื่อนมันยิงไหนวะ
เฮ้ยมันวิ่งไปทางมึงอะเฮ้ย
เฮ้ยน็อกน็อกน็อก
ใครน็อกใครน็อก
มันน็อกมันน็อกแตก
มันตายห่ายัง
แตกหนึ่งครับแตกสองแล้วคุณเว่ยยังไม่ยิงเลยเหรอครับ จอกจอก
ปากยังแซบเลยนะมึงอะ
อยู่ไหนอีกวะ
เด็กเหี้ยนี่ยิงเพื่อน
เอ้ยตรงกลางไม่ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
ไหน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 
นี่ไงตรงกลางอ่ะเห็นยาวเปล่า
ไอ้กูวิ่งไม่หยิบยากัน
เอ้ยยาเฮ้ย
ไม่สนไม่สนไม่สน
โอ้โห คนเราแม่งเป็นอย่างเงี้ยแหละ
นี่ไงนี่ไงกูเจอละเอ๊บอุ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
คุยกันไหนวะเด็กเหี้ย เอ้ยเอ้ย
นี่โดนลุมเหรอ
กูยืนแลกกับมันอยู่
เฮ้ยหัวโผล่ แตกวะ
แต่
เฮ้ยคน
คนไหนอีกวะไอ้เหี้ยทำไมเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลยวะไอ้ห่า
โควิดไงคนเขาออกอยากออกเที่ยว ต้องเข้าใจเขาหน่อย
งั้นตอนนี้มึงอยู่ไหนนะ
โอ้แม่งแตกแล้วนี่ ควายกระจอก
สุ่มมึงฆ่าไปกี่ตัวตอนนี้
สามเพี้ยแหละ
2
โอ้ใต้ตีนวะ
เฮ้ยเหี้ยแม่ปากแข็งแซบเลยสัสเดี๋ยวตอนมึงล้มเดี๋ยวกูไม่ช่วยให้ด้วย
หารถก่อน <laughs> แล้วมีลงป่ะ
ช่วยกูดิ
ไม่ช่วย <laughs> ไปเข้าวงเข้าวง
เฮ้ยส้นตีนเฮ้ย กูเน้นของเต็ม
โอ้โหจานเอ้ยคน
โอ้โหได้สะกบคูณ 4เอ้ยเอ้ยยัดได้ยัดได้ยัดได้เอ้ย
แตก
อ้าวตายห่าแล้ว
7 คิวแล้วคุณเว้ย
หัวแตกครับ
เอ้ยยิงไม่โดนวะ
ตรงไหนวะน้อง
ไม่บอกครับ
เฮ้ยเย็ดแน่นี่
<laughs> เราไม่ยุ่งหรอก ไม่รู้จักเอ้ยเยอะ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 
ตายส้นตีน เออ
เยอะแตกหมดดิ9 คิว
อ้าวเย็ดแม่
คุณเหมือนแม่งใต้ตีนวะ
เด็กเคียนี่กวนตีน
ยิงได้ครึ่งของผมเอาเปล่า
อู้หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ไหนไหนไหนปิงปิง
เข้า
อะไรเวลาจาน
ลองล้านโอ้โห
แค่ 103
ลองล้านไอ้เหี้ยยิงเข้าหัวมันเย็ดแม่ลองล้าน
โอ้ ทำไมทำกันอย่างนี้วะพี่เสียใจวะเฮ้ยอย่าถ่ายตูดดิ เฮ้ยรอดิสอนด้วยสอนด้วย
ไปเร็ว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  เอา
เฮ้ย
มึงจะเป็นสกอยทำเหี้ยอะไรมึงก็ขี่สเก็ตเลยเย็ดสกอยของมึงต่อดิสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเข้าวงดีวงอยู่ข้างหลัง
รถ เฮ้ยเย็ดแม่มึงเราส้นตีนเลยวะ
ข้างหลัง
ไม่รู้กูอยากไปทางเนี้ย
ของผมครับจานของผมครับจานของผมครับจาน
โอ้คุยเหี้ยไม่น่าใช้เคียวเลย จามแม่งกัน ไม่มีของอะไรให้รู้เลย
เอ้ยเอ้ยคน อะไรวะกูยิงเกือบ10 นาที
ก็ดีอะครับคนมันแม่น
ร้านสุดท้าย
คนมันแม่นนะครับ
โอ้โห
คนมันแม่นนะครับน้องโอ้โหธรรมดาน้อง
แม่ย้อย
ไม่ต้องรู้หรอกเย็ดแม่กูของเราก็ฟูแล้ว เหี้ย
เฮ้ยเข้าวงดี
เอาอยู่
ยิงไปกี่ตัวแล้วเนี่ยคุณอะ
แล้วเรากำลังไปไหนวะ
เข้าวงดีเอ้ยคน
ตอนนี้เราก็อยู่ในวงไม่เหรอวะ
เอ้ยแตก
โอ้โหเฮียส้นตีนนี่แม่งลาดเขา
เร็วคุณเว่ยเร็วคุณเว่ย
ไม่ตอนนี้เราอยู่ในวงอยู่แล้ว
อะไร จะไปบวก
โอ้โหแม่ง
ไม่ต้องขึ้นหลังล่าง ไปไกลๆแบบเฮ้ยอย่ายิง ผมหลบได้อะผมมี skill อะทำไมอะทำไมอะทำไมผม
ใช่หรอใช่หรอ
skill หลบได้อะทำไมอะ เอ้ยผมขึ้นรถใหญ่แล้วคุณเว่ย
เฮ้ยเย็นแม่งต้องทิ้งมอไซค์กูอะนะ
แตก
เฮ้ยตรงนี้มีศพด้วย มารู้สักแบบ กระสุน AR
ขับรถละมาขึ้นมาขึ้นมา
ครับ เมื่อขี่มอไซค์เฮ้ย
โอ้ยอย่าเป็นสกอย
โอ้โหแล้วมึงไปเอาบิ๊กฟุตคู่อะไรของมึงมาเนี่ย
เร็วเร็วเร็วขึ้นมาพูดมากว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเย็นแม่มึงขี่มอไซค์กูควันขึ้นเลยเหรอ
เออ เออกูยิงเองอ่ะเฮ้ย
ยิงเองอะไรเฮ้ยโอ้โห
ตามมาเอ้ยคน เฮ้ยศพผม3 คิวแล้ว
อ้าวอันนี้มึงได้เหรอ
เออ
เยี่ยอุตส่าห์ขับมอไซค์ชนในสัตว์
กระจอกนะ ลงมาดิ
แอ
ลงมา
นแอนมาดิมาดิกูบิว
เฮ้ย
กูอะไรกูอะไรเหยียบไม่โดนเหยียบไม่โดนเหยียบไม่โดนมึงเหยียบไม่โดนแอนแอนแอน
ลงมาดิลงมาดิลงมาดิเออ เออ มึงอย่าตามหลังดิ โอ้โหผมไปฆ่าคนดีกว่าไปยิงคนเล่นดีกว่าไม่ยุ่งอ่ะไม่ยุ่งละ
แอ นแอน มาดิเหยียบไม่โดนดิ แอนแอน มาดิยิงดิยิงดิยิงดิ
แม่กระสุนหมดแล้วฮัลโหล
เย็นแม่หมดไปกับไอ้พวกยิงรถเหี้ยอะไรนี่แม่งเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลย
เสียงคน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 
คุยอะไรขี่มอไซค์ไล่ฆ่าไอ้ควาย
ชนแม่งเลยมึงห้าวเฮ้ยโอ้โหแม่งหลบกันเก่งว่ะ แม่งเซียน
กูขี่มอไซค์มานานแล้วเนี่ยเฮ้ยมีคนยิงมึงมั้ยเนี่ย
พร้อมยิงว่ะ เฮ้ยอยากยิงว่ะหาคนดิหาคนดิ
เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิงอึ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โหเย็ดแม่อย่างล้าดอ่ะเหี้ยกูเห็นก่อนนอ
แตก
สัตว์เด็กเหี้ย ไม่มีของเหี้ยเลย
แตก
ไอ้เหี้ยนี่ทำไมมึงเห็นตัวเดียวกูตลอดเลยว่า
กระจอกอะครับก็ยิงไป10กว่าตัว10เท่าไหร่วะ16 13มันเหมือนมันแบบ ใต้ส้มติงใต้ส้มติง
ก็จบกันไปนะครับกับที่เป็นคู่หูกับไอเด็กเคียนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับคิวไว้แค่16ก็อย่าทำกิ่งเยอะ
โอ้ ยิง damage ไป 1,600 อะคูณ 2ยังไม่เท่าอะ
มึงเงียบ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 ไปเงียบเงียบไป
คูณ 2เท่าเปล่า
มึงเงียบเงียบไปเงียบเงียบไป
ก็ไปเล่นกันได้ครับ Free Fire อัปเดตเยอะมากแล้วก็ skin เท่ๆมาเต็ม
ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ
แบบไม่ส่งถึงผมเลยอ่ะไม่ส่งเลยอ่ะ